안녕하세요.
จุกรู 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 เฉลยนะคะ ตัวนี้ก็คือจุ๊กกุมิค่ะ จุ๊กกุมิก็คือ ปลาหมึกนะคะ ปลาหมึกสายของเกาหลีนะคะ ที่เอามาผัดกับซอสจนมีรสเข้มข้นนะคะ ถามว่าตัวนี้เผ็ดหรือเปล่า ไม่เผ็ดค่ะ เผ็ดนิดหน่อย สามารถทานกับใบงานะคะ ข้าวสวยแล้วก็สาหร่ายโรยข้าวได้อย่างอร่อยลงตัวมากๆเลยค่ะ ก็คือขนาด 500 กรัมนะคะ ก็ทานได้ประมาณ 3-4 คนเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นขนาด 250 กรัม ก็จะทานได้ประมาณ 2 คนค่ะ ไปดูกันนะคะว่าทำจุ๊กกุมิทำง่ายแค่ไหน ไปดูเลย เย้
อันยอง เปิดตลาดจ้า เปิดตลาด ชุนเจ้ามา มายินดีต้อนรับสู่ Seoul Zeed Mart สั่งปรุงทุกคนพร้อมดูแลอย่างดีมีค่า เราตัวจริงอยู่ที่นี่ตั้งแต่ปีไอ้เขาห้างไปถึงเปิดซุ้มบงดูจับวันลูกข้าวเหนียวนั้นพร้อมหน้า สินค้าเกาหลีครบเครื่องอาหารช่วยมาที่กิมจิ โคชูจัง ซัมจัง ต๊อกบกกี ขนมเกาหลีจะนูน่า รามยอนเครื่องดื่มชั้นนำ ไอศกรีมเย็นฉ่ำ ชอบปับสะดวกถ่ายรูปฉ่ำ บรรยากาศดื่มด่ำให้จดจำ Seoul Zeed Mart แจ้งวัฒนะซื่อๆ ด้วยใจที่พร้อมบริการครบทุกด้าน รับ LINE MAN Shopee Lazada TikTok สั่งได้ทุกบ้าน Seoulzeed.com เว็บไซต์พร้อมให้บริการ วัตถุดิบอาหารเกาหลีต้องมาที่ Seoul Zeed Mart